ราชาบังก็ยังคือราชาบังไงน้อง แล้ววันนี้พี่จะมาสู้กับไอ้ Cullivane ดูซิว่าไอ้ Cullivane มันมีอยู่จริงไหม ตังค์พี่จะหมดก่อน หรือ Cullivane จะมาอยู่ในกระเป๋าพี่นะครับ อ่ะ สามล้านสองอ่ะฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ stream ด้วยนะครับ เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เฮ้ย อุ้ย สแตง อุ้ย ฝันร้ายของเองแล้วนะครับ เฮ้ย ไอเชี่ยมันมีจริงป่าวะ ไอเชี่ยหมดไป สามเอ็ม กว่าแล้วอะน้อง พี่หมดไป สามเอ็ม กว่า โอ้ สภาพ Cullivane อะ โอ้ สรรหาจะเอารถกลางๆมาให้กูเนาะไอ้เหี้ยเกม กูหมดไปจะสามล้านแล้วนี่มาสักทีดิวะน้องเอ้ย โอ้ มาเหอะ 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 โอ้ ไอ้เหี้ย เอาหน่อยดิวะ เฮ้ย ยังไง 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 โอ้โห เปลี่ยนทำไมวะ มันเปลี่ยนทำไมอ่ะ เอามากล่องท้ายไป กล่องท้าย กูขอละ กูขอละครับ กูขอเหอะ โอดเลยวันนี้ ไอ้เหี้ยโอดแล้วหมดจริงๆอะนะ สิบเอ็ม อะ ไอ้เชี่ยไม่ได้อะไรเลยอะ เหลืออยู่เจ็ดเหลืออยู่ เจ็ดเค ไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรจน